เอาเลยครับอาจารย์แดงครับตอนนี้เข้าเทียบแล้ว
เดี๋ยว มาลงไปไกล
เป็นเจ้าย่ามณีนาวาอาจารย์แดงจังหนึ่งกับงมเอาไอ้นะเด้อ
เรือใหญ่ใช่ไหมครับ ครับผม ว้าย แห่งหมด
อ อกมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมเราจับตาดูตอนนี้ชิง3-4ครับเรือยาวใหญ่เหลือเกิน14 10ฝีพายเจ้ายามานีนมาร่องน้ำสิงห์หนุ่มเมืองช้างร่องน้ำสีเหลืองเบียดกันมาตอนนี้ก็ยับหนีมาแล้วครับท่านผู้ชมต้องจับตาดูไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยยามานีนมาร่องน้ำสิงห์หนุ่มเมืองช้างร่องน้ำเบียดแสงตีเจียงคู่ไปคู่กินตัวตีตะวันก็ล่ำไหลตอนนี้ไขจะดีขยูเบียดเสียกันมากุ้งหวายปุ๊บปาผักตบชวากรุณาขยับด้วยครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมดูว่ามันจะเข้าอีรอบเดิมหรือไม่รอบเดียวรอบเดียวจบไม่ธรรมดาเอาละครับไม่มีสองเรื่องควบเป็นเรื่องเดียวฉายด้วยระบบดิจิตอลเอาละครับไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงว่ายังไงหนุ่มเมืองช้างหนุ่มเมืองช้างเริ่มขยับนิดๆเริ่มขยับหน่อยแม่แต่เจ้าย่ามณีนาวานาสีพยายามขยับนี่พยายามขยับนี่พยายามขยับนี่ว่ายังไงหนุ่มเมืองช้างเบียดจี้เบียดจี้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 มาแล้วจ้า
เอาละครับจี้ไม่กี้ไม่สนใจเลยทุกสองลำคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีเจ้าย่าเพชรมดาเพชรวีนาวาพยายามฉีกตัวนี้ฉีกตัวมาฉีกหนีออกมาหนีออกมาหนุ่มเมืองช้างบี้แล้วหนุ่มเมืองช้างบี้แล้วจะทันหรือไม่ทันจะผ่านหรือไม่ทันหนุ่มเมืองช้างยังมาอยู่หนุ่มเมืองช้างบี้ไปหนุ่มเมืองช้างบี้ไปเจ้าย่าพีนะเบียดบี้กี้ไปออกมาก่อนออกมาก่อนว่ายังไงว่ายังไงและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกว่าสุขอยู่ในเมืองนี้มีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนมีแต่กินกับฟอน
ลำดับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือรอบชิงลำดับที่ 3 ของเรือยาวกลางไม่เกิน 40 ไปพายครับระหว่างเรือ หนุ่มเมืองช้างร่องน้ำแดงพบกับเรือเจ้าย่ามณีนาวาร่องน้ำสีน้ำเงิน ผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินครับเจ้าย่ามณีนาวา
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับจะเข้าอีรอบเดิมกำมลาใสหรือไม่ ถูกต้องแล้วครับ